<coughs> ว่ามันอยากแล้วบ่บัดนี้ สีคืองามแท้ละนี่ โอ้ย ชมพูองตรง ใส่ เนี่ย ใส่ละ เบิ่งตัวนี้ดู โอ้ สีชมพูพี่น้อง นะ โอ้ คืองามแท้ละ เป็นตาแซ่บแท้ละ นี่เด้อ โอ้ นี่ล่ะ เป็นตาแซ่บเนาะ ซิมจักหน่อยกันนะ ซิมตัวใด ซิมตัวนี้บ่ มือบิดบ่ได้ครับผม อยู่ต่ำกับมือบิดบ่ได้ หนามหลายพุ้นน่ะ หนามกากสากอยู่ หนามกากสากเลย เบิ่งเด้อ สิกินซุเบิ่งบ่นี่ เนี่ยสีหยัง สีชมพูหรือสีเหลือง นี่ครับ นมกินนี่ละ แต่งยังไงก่อน กินยาก โอ้ หนามหลาย บ่ได้ถุงมือแดงมานำ โอ้ สีชมพูดีตัวเนาะ สีชมพูจริงๆ ด้วย บ่กล้าบีบครับผม หนาม พุ้นนะ ชมพู พุ้นนะ ปาดโธ่ พุ้นนะ โอ้ คืองามแล้วล่ะ สีไหม เป็นตากินคัก ไม่มีกลิ่นหอมครับผม รสหวาน อร่อย